กลับเข้าสู่รายการเยาวราชสโมสรในช่วงที่สองครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับเรามีนักวิทยากลที่เรียกว่าเป็นปรมาจารย์สุดยอดของเมืองไทยทีเดียวนะครับหลายคนคงอาจจะลืมๆท่านไปแล้วก็ได้สำหรับคนยุคใหม่อาจจะไม่รู้จักแต่สำหรับคนยุคเก่าสำหรับผมเนี่ยรู้จักแน่นอนเลยทีเดียวและที่สำคัญก็คือเรายกให้ท่านเป็นสุดยอดปรมาจารย์ทางด้านวิทยากลจริงๆครับ อาจารย์เม้งมีอะไรแนะนำครับ
ครับผมก็ตื่นเต้นมากนะได้เชิญว่าบุคคลสำคัญ
ครับ
แต่ท่านนี้ก็เหมือนกับเปรียบเสมือนพี่ชายของผมและผมเขาหรือเคารพนับถือมากอยู่วงการบันเทิงด้วยกัน
ครับ
นะครับท่านเก่งมาก ไม่ว่า วิชาของท่าน
ครับ
หรือในการ ถึงทุกวันนี้ท่านไม่ได้อายุ ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะ
ครับ
เด็กยังหนุ่มอยู่นะฮะแต่ท่านก็ยังไม่ได้ทิ้งในวิชาชีพของท่าน
หนุ่มตลอดกาลเลย อ่า ครับ
บุคคลท่านนี้เราบัญชีนี้ต้องรับท่าน
ครับอาจารย์ไฉนแสงทองสุขครับ
อาจารย์ ครับขอเชิญต้อนรับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ะ
อาจารย์มาไม่มาเปล่ามาเอาดำตับเป็ดมาด้วย เต้เมื่อกี้หายไปไหนมา
อ้าวพี่หนูจะไปไหนได้ นี่รายการเยาวราชสโมสร หนูก็ไปเสาะหาสิ่งดีๆมาฝากท่านผู้ชมไง วันนี้ก็เลยพาอาจารย์ไฉนแสงทองสุขมานั่งร่วมพูดคุยในรายการเรา
แหมแล้วพาไม่พาเปล่า
ทำไมหรอ
พาอาจารย์มาซะอายุเยอะเลย อาจารย์เมื่อสามสิบปีแล้วผมเจออาจารย์อาจารย์ก็อย่างเนี้ย
ครับ
นะครับผมเห็นอาจารย์แสดงมายากลตามห้องอาหารตามสถานที่ต่างๆ
ครับ
ผมดูแล้วผมอึ้ง
เฮ้ยสามสิบกว่าปีก่อนเหรอ
ครับ
ครับสามสิบกว่าปีก่อนครับผม
จริงเหรอ
ไม่ใช่แค่เฉพาะตามห้องอาหารนะคะ
ฮะ
อาจารย์เนี่ยไปมาแล้วทั่วโลกค่ะพี่ตั๊ก
เออ
ไปมาแล้วทั่วโลก
ไปมาแล้วทั่วโลก
อ๋อ
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเป็นปรมาจารย์มายากลคนเดียวกล้าพูดเลยว่าคนเดียว
ครับ
ที่วิวัฒนาการการเล่นมายากลไปเรื่อยๆครับ
อื
อ่า
ไม่มีการหยุดอยู่นิ่ง
ม ใช
ต้องมาคุยกับ่ อาจารย์แล้วนะครับ
เมื่อเมื่อสัปดาห์ก่อนพี่หมอ
ครับ
อาจารย์เม้งเราได้เชิญมายากลเปลี่ยนหน้ามานะครับโต๊ะลอย
ค่ะ
อ่า
อาจารย์สามารถทำให้หัวลอยได้
อ๋อ
ไม่ใช่กระสือค่ะพี่
แต่จริงๆจริงๆจริงๆเออ
จริงเหรอ
อ่ามามาถาม
จากเรื่องกระสือต้องมาขอต้องขอเครื่องมือ
มาถามอาจารย์บ้างครับว่า
เหรอ
เอ่อมายากลประเภทไหนนะครับที่อาจารย์ถนัดครับ
อ่า
คืออาชีพมายากลของผมนี่ต้องถนัดทุกอย่าง
ต้องถนัดทุกอย่าง
เออ
ทั้ง
เลย
กลฝีมือกลเวทีชุดใหญ่อะไรทุกอย่างเลยครับ
ครับ
ครับเพราะตอนนี้เอ่อ
อืม
เอ่อว่ารายการทั้งที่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 อาจารย์ไฉนที่ทำอยู่อยู่เนี่ยมันมีกี่
ครับ
กี่อย่างกี่พันอย่างหรือกี่ร้อยอย่าง
โอ้ ผมแสดงตั้งอายุ สิบหกนะฮะตอนนี้แปดสิบ
ครับ
อืม
สองแล้ว
แปดสิบสองก็ประมาณสักสิบสองปี
โอ้โห โอ้ มาบวกเลขใหม่ค่ะพี่ตั๊กมาบวกเลขใหม่ค่ะพี่
ฮะ รับโอ้โห
ประมาณไม่ต่ำกว่า สองพัน อย่างได้
ครับ
โอ้เยอะมาก
อยากจะฟัง
ครับ
ครับเชิญครับอาจารย์
ฟังที่ที่ที่ท่านสมัยก่อนที่บุกเบิกอยู่ที่ว่า
ครับ
ครับ
มายากลสมัยก่อนประเทศไทยเนี่ยนะ
ครับ
อ
อ๋อ
ตอนที่ผมยังเด็กืเนี่ย
ม
ครับ
ไม่มีใครมาเลยอ่ะ
ไม่มีใครรู้เรื่องมายากลว่ามันมาอย่างไงไปยังไงแล้วลำบาก
ครับ
ครับ
มาก
ครับ
ครับ
ช่วงนั้นมีอะไรที่ว่า
ครับ
หน้าคนเขาลือกันบอกว่าชมเชยมากว่าท่านเพื่อประชาตัวเองบอกขี่อะไรจักรยานใช่ไหม
ครับ
ยังไงอยากจะฟัง
ไม่ไม่ไม่ได้ขี่รถจักรยาน
อะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์
ขี่มอเตอร์ไซค์
คือคือตอนนั้นผม
อืม
ไปเช่าโรงภาพยนตร์เฉลิมชาตินะฮะ
ครับ
จะมาแสดงวิทยากล
ครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็ ไอ เงินโฆษณาก็ไม่เคยมีตอนนั้น
ครับ
ไปพอดี เราออกวิทยุประชาสัมพันธ์บอกว่า พรุ่งนี้เที่ยงมีมนุษย์ประหลาดคนหนึ่งจะขี่มอเตอร์ไซค์ปิดตาตั้งแต่ถนนตก ไปถึงกรมประชาสัมพันธ์นะ
ปิดตา
อืม
ปิดตาใช้
เอาละ
ครับ
ถนนตก
ผ้าปิดตาเลย
ถนนตกพระรามสามนี่นะ
ครับ
อ่าจะ
จะไปที่กรมประชาสัมพันธ์ตอนนั้นอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ตรงไอ้หน้าหน้าไอ้ที่เปิดลอตเตอรี่ไอ้
สนามหลวง
อ๋
สำนักงานสนามหลวง
สนามหลวงครับผม
อครับ
โอ้ไกลนะ
ครับ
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 จะปิดตา
อะไรเสร็จแล้วก็พอออกวิทยุปั๊บก็มีพวกเชิญพวกนักข่าวอะไรๆเขาไปรออยู่ตรงนั้น
ครับ
ไอ้ช่วงนี้เราก็ขี่รถ ปิดตาตั้งแต่ถนนตกก็ ไปถึงนั่นพอไปถึงนั่นปั๊บจอด จอดปุ๊บ ก็ ไอ้คนที่รออยู่นักข่าวรออยู่ก็บอกเดี๋ยวขอดูผ้าปิดตาหน่อยที่เราแกะให้เขาดูเขาปิดแล้วก็ไม่ไม่สามารถจะมองเห็นแต่ว่าเรา
ครับ
อืม
สามารถมองเห็นได้
อ๋อ
พอเสร็จแล้วหนังสือพิมพ์เขาก็ถ่ายไปลงหนังสือพิมพ์แล้วก็ให้ตำรวจจับ พอเราต้องการโปรโมท
โปรโมทว่า
ว่าว่ามี
อ๋อ
<laughs> ตั้งใจให้
วิทยา
ครับอืม
ตำรวจจับ
ตำรวจจับเสร็จแล้วก็ปรับไปร้อยหนึ่ง
นี่
ครับ
กุศโลบาย
ปรับไปร้อยหนึ่งเสร็จแล้วพอหนังสือพิมพ์ลงหน้าหนึ่งสลิด
<laughs>
จอมพลสฤษดิ์ก็งง
ครับ
เออ
ว่าทำเพื่ออะไร
อืม
ให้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 ท้องที่บางรักเนี่ย
มาสอบ
เรียกผมไปพบพบจอมพลสฤษดิ์
ครับ
ครับ
บอกลือให้ลือลือทำเพื่ออะไรอย่างนี้
อืม
บอกผมไม่ได้ทำเพื่ออะไรผมเป็นนักแสดงแล้วก็มาเช่าโรงหนังเฉลิมชาติแสดงก็ไม่มีทุนโฆษณาเลยต้องออกหัวคิดใช้วิธีนี้ให้
ครับ อื
โอ้โหสุดยอดผมให้
คนรู้จัก แล้ว
สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้ยปัจจุบันนี้ใครจะคิด
อืม
แล้ว
ได้เนี่ยเออ
ทำการตลาด
ท่านท่านว่าไงท่านสนิทว่าไง
เออการตลาด
เลยสนิทเลยหัวเราะเออเว้ย
อืม
เออเลยคนนี้ใช้ได้นี่ว่าแล้วถูกปรับไปเท่าไหร่แล้วปรับไปร้อยหนึ่งเออกูให้มึงห้าร้อยกัน
อ๋อ
นี่นี่นี่
ดีเนี่ยได้เชิญเชิญท่านไปเป็นที่ปรึกษาหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์นะ
เออ ครับ
เลยเลยเขาชอบใจเลยให้มาห้าร้อย
ครับผม
โอ้โหแล้วรุ่งขึ้นพอเปิดการแสดงคนมากันเต็มลงเลย
อ๋
โอ้โห
เลยใช้วิธีนี้คือต้องการเราไม่มีเงินไปโฆษณา
อ โปรโมทไปในตัว
สร้างให้ตัวเองเป็นข่าวนี่เป็นแผนการของพี
ครับ ครับ
อาร์แล้วตัว
เออ
ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่คะ
เองก็ไม่ต้องเสียเงินมากมายด้วย
ตอนนั้นอายุยี่สิบเอ็ดนะฮะ
อืม
ยี่สิบเอ็ดแล้ว
นี่
เดี๋ยวก่อนอาจารย์อาจารย์ขี่จากจากเอ่อถนนตกเนี่ยผ่านเส้นเยาวราชป่ะ
แต่นตกครับ ผ่านนะ
ผ่านเยาวราชเลยเหรอฮะแล้วรถก็ติดในเยาวราชอ่ะ
ไปถึง ไปเฉลิมไทยแล้วก็ไอ้สมัยก่อนรถยังไม่ใช่มีเท่าไหร่
อ๋อเคยเยอะใช่ไหมฮะ
แต่หมายความว่าที่คนเอาผ้าปิดตานี่มันไม่
เออ
อ่า
จริงมันมองเห็นใช่ไหมใช่มายากล
ไอ้ เราเห็นแต่ว่าคนอื่นไม่เห็น
อ๋อ
อ่าแล้วก็มาอีกทีหนึ่งก็ประมาณเมื่อสามสิบปีก่อนได้
ครับ ครับ
ก็มีอาจารย์ บุญมีลูกสาวเขา
ครับ
ก็ไปแสดงอภินิหารที่จุฬาว่าเขาสามารถ มองทะลุ เขาใช้จิตสามารถมองทะลุอะไรทุกอย่าง
อ๋อ
เสร็จแล้วก็ก็ ไปแสดงในจุฬา
ครับ
ก็ปิดตาไอ้ไอ้นักแสดงไอ้นักเรียนแถวจุฬาก็ มันเดินเดินก็เอาไม้ไปกั้นมันก็ชนไม้นี่หนังสือพิมพ์เขาวิจัยว่าเขาไม่จริงนะว่าอัน
อืม
อ
เนี้ยื
ม
ฉะไหนเขาเคยทำมาแล้ว
อ่า
เสร็จแล้วเขาก็ไปที่หาไทยรัฐในนิวไลฟ์ฉบับไปหาผมที่บ้าน
อืม
ครับ
ว่าอาจารย์ ไอ้ไอ้อาจารย์นุนมีลูกสาวเขาบอกมีจิตอะไร ผมคุณยืนยันเป็นจริงหรือเปล่าบอกผมไม่ทราบแต่ว่า ผมเคยทำแต่ทำได้แต่ของผมไม่ใช่จิตเป็นวิทยากรแต่ของเขาเนี่ยจะเป็นจิตวิทยากรเราไม่รู้เราไม่อยากไป
ครับ
อืม
ไปไปทะเลาะเขา
ครับ เปิดเปิด
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
พอเสร็จแล้วอาจารย์บุญมีก็ยั่วเลยมาหาผมที่บ้าน ว่าก็ ฉะไหนเรามันเพื่อนกันนะแต่ว่าเรื่องไม่ควรพูดสัมภาษณ์อย่างนี้นะลูกว่าเสียหมดลูกว่ามันเป็นจิตจริงๆนะ
อืม อ๋อ
เสร็จแล้วผมบอกผมก็ไม่ได้บอกว่าไม่ได้เป็นจิตจริงแต่ผม ทำได้วิทยากรทำได้แต่ว่าลูกสาวคุณจะเป็นจริงหรือเปล่าผมไม่รู้
อืม
เขาว่าคุณต้องบอกจริงสิอันนี้เป็นมันของจริงต้องเป็นจริง เดี๋ยวผมเลยบอกแล้วแล้วจะพิสูจน์ยังไงเขาเอาอย่างนี้แล้วกันพรุ่งนี้ผมจะพาลูกสาวผมมาที่บ้านคุณ
อืม
ครับ
นะให้คุณพิสูจน์ว่าจริงหรือเป็นมายากลหรือเป็นจริงเราบอกเอาให้ได้เอาว่าผมเอามาพิสูจน์แล้วผมไม่รู้ผมก็จะรับรองว่าผมผมคุณจริง
ครับ อืม
ครับ
แต่ว่า
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็พามามาที่บ้าน มาถึงก็บอกว่าเอาละ นั่งตรงนี้แล้วก็เอาผ้า ปิดแล้วให้ผมลองผ้าดูบอกไม่ต้องคุณแสดงเต็มที่แล้วผมดูพอดูแล้วว่าเป็นจริงแล้วผมจะไปบอกว่าเป็นจริงเองเสร็จแล้วก็เอาผ้าปิดตาปิดตาเสร็จแล้วเขาก็
ครับ
บอกเอาละตรงนี้หยิบอะไรมา เขาเขาเขารู้หมดนะพอหยิบหนังสือมาเขาก็อ่านได้อะไรนะว่า
ครับ อืม
ก็แค่นี้พออย่างว่ายังเอาง่ายๆเนี่ยนะผมต้องลองอย่างนะว่า คุณสามารถรู้ว่าอันนี้เป็นอะไรนะแล้วผมจะรับรองทันทีเลย
อ
ครับ
เขาเอาโอเค
ืม
เสร็จแล้วผมก็เอาไพ่สำหรับหนึ่งหยิบมาใบบอก ใบนี้อะไร
ครับ
เขา เขาไม่สามารถจะรู้ได้อึดอัดอึดอัด เราก็อย่างนี้เลิกกันดีกว่านะ
ครับ
อืมอืมอืม
อย่า อันนี้ ไอ้ที่คุณแสดงอย่างนี้ลูกศิษย์ผมก็แสดงได้
อ
เออ
นะเสร็จแล้วก็บอกเอาให้มันเงียบไปดีกว่าอย่าอื้อฉาวเลยนะ
ืม
ครับ
ครับ
เสร็จแล้ว อาจารย์เลยเสียเสียหน้า แต่แล้วที่จริงไอ้ไอ้มายากลก็คือมายากลแล้วแต่ของผมเนี่ยเป็นมายากลไม่เคยไปต้มมนุษย์หรือไม่เคยไปหลอกลวงใครนะ
ครับ
อืม
มายากลก็คือวิชาอย่างหนึ่งเท่านั้น
วิชา
ครับ
เองที่ว่าบันเทิง
แสดงให้เขาดูสนุกสนุก
ครับ
แต่ว่าจะไม่หลอกคนอย่างนู้นอย่างนี้บางคนมีพวกผู้หญิงพวกอะไร
ครับ
มาให้ทำเสน่ห์ให้ทำนู่นอะไรบอกผมไล่ไปหมดผมไม่มี
อืมครับ
ผม
อืม
ผมไม่มีคาถาเขาไม่มีอะไรเสียคน
ครับ
อาจารย์อาจารย์จะแสดงแสดงมายากลมานี่ประมาณกี่ปีนะครับหกสิบปี
ก็ หกสิบกว่าปีผมเริ่ม
หกสิบกว่าปี
อืม
ชอบตั้งแต่อายุเก้าขวบ
โอ
ครับ
โอ้ยยังเด็
้
ตอนนั้นเก้าเก้าขวบนี่พ่อผมพาผมไปเยาวราชไอ้
กมาก
ครับ
ไอ้ศรีราชวงศ์เนี่ย
ครับ
มันมีคณะ แสดงกล คนจีนมาจากเซี่ยงไฮ้
ครับ
เดี๋ยวนี้มันไปอยู่อเมริกาแล้วคนแรกอาจารย์ผมน่ะคือชื่อเหวินเหวินซัน
ครับ ครับ
มาแสดงเป็นราชา บุหรี่เลยเล่น
อาจารย์อาจารย์ไปดูตอนเก้าขวบ
เก้าขวบพ่อพาไปดู
แล้ว แล้วก็เริ่มเรียนนี่ตอนกี่ขวบครับ
ตรงเก้าขวบนั่นแหละ
เรียน
โอ
เริ่ม
เองไปเรียน้ใครฮะ
มาเปล่าไปเรียนอาจารย์คนเนี้ย
อ๋อเนี่ยมีอาจารย์สอนใช่ไหม
ครับ
แม่อาจารย์คนที่มาแสดงเนี่ยนะ
อืม
อืม
พอแสดงเสร็จผมว่ามุดเข้าไปหลังเวทีบอกผมขอข่าวแล้วว่าจะ
ครับ อ๋อ
สมัครเป็นลูกศิษย์อยากจะแสดงกับ
เขายอมรับตรงนั้นเลยไหมครับ
เขาเขายอมเขาบอกเรื่องจะเรียนกลนะบอกใช่เขาว่ากลเนี่ย เริ่มต้นจะต้องมีไม้ครูไม้กระทา
อืม
สั้นๆนะไม้ครูก็ไม่มีอันเนี้ยแสดงกลไม่ได้
ครับ
ครับ
บอกอย่างนี้ผมขอเรียนอันนี้แล้วกัน
อืม
เขาเอาแน่นะบอกเอาแน่เขาว่า แล้วเรื่องมีตังค์เขาบอกบอก
อืม
มีมั่งนิดหน่อยเขาว่าเราถามว่าอาจารย์เท่าไหร่เขาว่าร้อยบาทโอ้ยสมัยก่อนกางเกงขา
ครับ ร้อยบาทก็เยอะ
โอ้ยร้อย
สั้น
นะ
บาทหกสิบปีมั้ง
กางเกงขาสั้นตัวหนึ่ง เพิ่งจะเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะสามสลึงนะ
โอ้โห
อื
พอร้อย
ม
จริง
บาทนี่
ร้อยบาทแพงมาก
ร้อยบาทเยอะแล้วนะ
นับแสนนะอาจารย์
เรา เอาตังค์ที่ไหนเราเลยบอกเดี๋ยวผมจะไปพยายาม ไปขอแม่ก็ไม่ได้ขอพ่อก็ไม่ได้
ครับ
พอเสร็จแล้วก็ ต้องใช้วิชาตัวเบา พ่อนอนหลับก่อนนี้พ่อผมใช้เข็มเข็มขัดแต่มีมีกระเป๋าเนี่ยก็แขวนอยู่
ครับ
เลยเลยไปขโมยกุญแจเซฟไปเปิด
อืม
ตอนนั้นมีเหรียญสองสลึงรัชกาลที่ห้า
ครับ
ก็ประมวลเป็นตั้งๆเลยขโมยมาหนึ่งร้อยบาท
ครับ
แล้วไปหาอาจารย์ ไปหาอาจารย์อาจารย์ก็บอกเออ เอา ร้อยบาทมาเลยเอาไม้ครูนี้รีบกลับไปบ้านหรือจะเสกอะไรก็ไปเสกเลย
อืม
เราก็ดีใจเอาไม้ครูพี่กลับบ้านพี่กลับบ้านปั๊บ มาถึงเอาชำ วางเอาผ้าที่หน้าคลุม บอกอยากได้เหล้า เสกไปเสกมาไม่มีอะไรเลย
อืม เออ
เพราะเราก็ยั่วว่าอาจารย์ต้มเรานี่หว่า
ร้อยบาทหายไปแล้วอ่ะ
เราเลย วิ่งกลับไปหาอาจารย์บอกอาจารย์ เสกตั้งครึ่งวันแล้วไม่เห็นมีอะไร อาจารย์เลยหัวเราะใหญ่ก็ว่าเออมึงนี่เอาจริงเว้ยอ้าวร้อยบาทคืนหรือไป แล้วก็จะให้วิชาเลย
อ๋อ ครับ
เขาก็สอนผมไอ้บุหรี่เล่นบุหรี่แล้วก็เล่นเหรียญสอน
ครับ
ครับ
มาสองชุด
ครับ
แล้วว่าเลิกกลับไปฝึกฝึกแล้วแล้วเป็นแล้วหรือหรือมาว่าจะสอนเลยแล้วก็ดีใจก็กลับมาฝึกเช้าฝึกเย็น
อืม ครับ อืม อืม
ฝึกจน คล่อง
ครับ
แล้วก็ที่ไหนมีคนมาขายยาแล้วก็นั่งตั้งแต่ต้นจนจบไปดูก็แสดงบางทีก็
ครับ
จับได้มันก็มา
อืม
ดัดแปลงจับไม่ได้ก็มาคิดว่าเลยค่อยๆสะสมสะสมได้ประมาณ
ครับ
เจ็ดแปดอย่าง
ครับ
ครับ
เลย ไม่มีคนดูเรียกเด็กข้างบ้านอ่ะ มาดูแล้วก็ซื้อน้ำแข็งใส่น้ำหวานมานั่งดูกินกันมาแสดง
อ๋อ นั่นเริ่มตั้งแต่เก้าขวบนะเดี๋ยวก่อนขอย้อนถามกลับไปไอ้เงินร้อยบาทที่ได้คืนมาน่ะไปคืนพ่อหรือยัง
เออ คืนคืนพ่อ
เขารู้ไหมเขารู้ไหม
เขาไม่รู้ว่าพ่อ
จนถึงนี้ก็ยังไม่รู้
พ่อผมเขาเป็นร้าน
ครับ
ขายส่งไข่ออก
อ่
อ๋
สิงคโปร์
า
อ
มี
เสร็จแล้วก็อยู่ในตู้เซฟม้วนเป็นสมัยเหรียญสองสลึงสลึงหนึ่งรัชกาลที่ห้า
ครับ ความลับนี้เคยแตกให้ใครรู้ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่มีแต่พ่อแม่ไม่รู้เลย
โอ้
<laughs> เอารายการนี้เลยกันรายการแรก
คน
อาจารย์ครับเชิญครับเชิญ
มีคนเขาชมท่านท่านท่านไฉนมากบอกว่า
ครับ
ครับ
เออท่านมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากเป็นเป็นเกียรติของคนไทยโดยนะฮะโดยตรงที่ว่าท่านเป็นคนที่นำหน้าเรื่องมายากลใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับครับ
แม้แต่ตอนนี้บอกว่ามีข่าวแว่ๆว่า ท่านก็เปลี่ยนหน้าก็เปลี่ยนเปลี่ยนชุดได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ก็จริงเพราะว่า
เออโอ้
ผมเคยผมเคยเห็นแต่เปลี่ยนเปลี่ยนหน้าอย่างเดียวแต่อาจารย์เปลี่ยนทั้งหน้าเปลี่ยนทั้งชุดพร้อมกัน
เนี่ย
ครับ
ได้ด้วย
นั่นน่ะสิ
ครับ
แสดงที่ไหนบ้างฮะ
ครับ
ผม โดยมากแล้ว เคยไปแสดงที่ออสเตรเลียแต่ว่าในเมืองไทยนี่ก็
มีไหมฮะ
มีตอนเมื่อสองปีก่อนก็ พลเอกเปรมที่สงขลา
อ๋อครับ
ครับ
ก็เขาร้องให้ผมแสดงผมก็ขึ้นเวทีแสดงแต่เขา
อืม
อืม
จ้างไปแสดงไม่เคยไปแสดงนะ
ครับ
โดยมากก็การกุศลอะไรอย่างนี้ก็ต้องการแล้วก็แสดงครับ
แสดงเพื่อกุศล ยังมีไอ้ภาพที่แสดงมีอยู่ใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ก็มีมีครับมีครับ
ยัง มีไหมฮะเอามาไหมฮะเดี๋ยว
อ้าวเราไปชม
ไม่
มาขอดู
กันเลยครับ
ไม่ไม่ไม่ไออ่าเป็นเทปเป็น
ขอขอขอชม
เป็นเทปนะ
เทปนะเทป
เอ่อเป็นเทพใช่ไหมฮะ
ครับครับเนี่ย
ครับ
ครับเดี๋ยวได้ขอเข้าเข้าชมตัวอย่างนะครับ
อ่า
งั้นเดี๋ยวเราไปดูเทปบันทึกการแสดงของอาจารย์ไฉนแสงทองสุขกันค่ะ
ค่ะแล้วก็เปลี่ยนหน้าอีกแล้วนะคะ เป็นสีเขียวไปแล้วค่ะ ค่ะและขณะนี้นะคะนักแสดงนะคะกำลังจะเดินลงไปด้านล่างแล้วนะคะ หน้าไปอีกแล้วนะคะ เดินไปตรงกลางแล้วค่ะ ค่ะแล้วขอจับมือหน่อยนะคะท่าน เปลี่ยนอีกแล้วนะคะ อันนี้นักแสดงเดินไปทางขวามือของเวทีค่ะขอจับมือหน่อยนะคะ เปลี่ยนแล้วนะคะเป็นหน้ากากโซโลไปแล้วค่ะ อันนี้นะคะนักแสดงเดินขึ้นมาบนเวทีนะคะจับตาดูให้ดีๆค่ะจากหน้านี้แล้วจะเป็นหน้าอะไรต่อไปนะคะ เป็นหน้าคุณชไหนแสงทองสุขค่ะสุดยอดมายากลของไทยเรานี่เองนะคะ
โอ้โหพี่ตั๊กเห็นกับตาป่ะเมื่อกี้ได้เห็นแล้วบอกว่าตื่นเต้นอะ
เห็น เห็น เห็นกับเต็มตา อะไรจะมาเปลี่ยนทั้งหน้าทั้งชุดได้ขนาดนั้น
เปลี่ยนทั้งหน้าเปลี่ยนทั้งชุดแล้วไม่ได้แค่เปลี่ยนทั้งหน้าเปลี่ยนทั้งชุดนะพี่แค่ชั่วพริบตากระพริบตาเปลี่ยนมาปุ๊บเปลี่ยนแล้วอะ
โอ้โห อาจารย์บอกว่าหนึ่งวิ
นั่นน่ะสิ
ครับ
หนึ่งวิเราเคยดูแค่เปลี่ยนหน้าอันนี้เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนชุด
ใช่
ครับ
ลำพังแค่พี่ถอดชุดถอดเสื้อผ้าอยากเข้าไปแล้วห้านาทีแล้วอะ
พี่อย่าช้า วันหลังพี่ต้องไปเรียนกับอาจารย์แล้วนะ
อะไร
เพราะอาจารย์พริบตาเดียวเปลี่ยนทั้งหน้าเปลี่ยนทั้งชุดเลย
อ่า
อาจารย์แล้วแล้วแล้วก็ที่ที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยว่าที่เป็น background เป็นแดนเซอร์เต้นนั่นคือลูกศิษย์อาจารย์เหรอครับ
ไม่ใช่ฮะพวกกายกรรม
อ๋อ
อ๋อเหรอครับ
กายกรรม
ใช่ครับ
import จากเมืองจีน
ครับ
อ๋อเหรอฮะ
อ่า
นี่ไม่ใช่แค่เมืองจีนอย่างเดียวนะอาจารย์ไปเรียนมาจากที่ไหนนะคะ
คือผมเรียนมาจากไหนนี้
ค่ะเห็นว่า
อืม
แต่ว่า
อะไรเส้าหลินอะไรสักอย่าง
อ๋อไปไอเรียนไอ้ลำพัดอะไรพวกตะกแตน
ต้อง
โอ
อะไร
อ๋อ
ต้องมาเสริมต้องมาเสริม
พวก
พวกพวกที่
ด้วย ครับ
พวกที่แดนเซอร์คือว่ามาจากประเทศจีนเป็นกายกรรม
ไปกายกรรม
แล้วท่าน
อืม
ครับ
มาสอนเขาอีกทีหนึ่งจะสวยมากนะฮะ
สอนนะอ่า
อืมอืม
นี่เพิ่งเห็น
ครับ
เสียดายอะเวลาเบรกนี้น่าไม่น่าหมดนะไม่งั้นดูยาวๆอืม
เวลามีจำกัดเดี๋ยวเบรกหน้ายังมีอีก
เห
อ่
พลาดไม่ได้พลาดไม่ไ
รอครับ
า
ด้
ครับ
ช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้านะครับพลาดไม่ได้พริบตาไม่ได้ครับกับรายการของเรานะครับเยาวราชสโมสรช่วงหน้าอาจารย์ชนัยบอกว่าจะมาเล่นกันสดๆในรายการสักครู่เดียวครับ